การบันทึกรายการค้าของวันที่ 28 มกราคมนะคะ ทำได้โดยเข้าไปที่โปรแกรมค่ะ เลือกไปที่ระบบบัญชีแยกประเภท และคลิกที่ Workflow นะคะ จากนั้นเลือกลงรายวันค่ะ เลือกเล่มสมุดรายวันโดยใส่จุดแล้ว Enter นะคะ ให้เลือกเป็น PC สมุดรายวันจ่าย จากนั้นคลิกโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้ว เราจะกด F3 เพื่อเพิ่มรายการค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 28 มกราคม 58 นะคะ ในช่องรายละเอียด ให้พิมพ์ว่า จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่ะ หลังจากนั้นเราจะบันทึกเอกสารเพื่อประกอบการลงบัญชี โดยกดปุ่ม F7 ค่ะ จากนั้น ให้เราคลิกคำว่าเพิ่มค่ะ และเลือกไปที่รายการใบส่งของทับใบกำกับภาษี สดขีดเชื่อ วงเล็บซื้อ ธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ และโปรแกรมจะเข้ามาให้บันทึกรายการเอกสารค่ะ ประเภทของเอกสารให้เราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ ให้เลือก BR ค่ะ หลังจากนั้นเลขที่อ้างอิงของเอกสารใส่ 1288 ค่ะ เจ้าหนี้ให้ใส่จุดและ Enter นะคะ เลือกไปที่การประปานครหลวงค่ะ โปรแกรมจะถามถึงการใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ในการรายงานภาษี ให้ตอบ Yes ค่ะ รายละเอียดของรายงานภาษีให้คีย์คำว่า ค่าน้ำ ขีดการประปานครหลวงนะคะ หลังจากนั้นให้ใส่ยอดเงินเป็น 2,100 บาทค่ะ ประเภท VAT คือ 1 7% นะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ กลับมาที่เอกสารประกอบการลงบัญชีนะคะ ให้กด F3 เพื่อเพิ่มรายการค่ะ หลังจากนั้น เลือกใบส่งของใบกำกับภาษีสดขีดเชื่อมเหมือนเดิมค่ะ เลขที่อ้างประเภทเอกสารให้ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ เลือก BR ค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิงให้ใส่ 8989 นะคะ เจ้าหนี้ให้ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ เจ้าหนี้ให้ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ เลือกไปที่การไฟฟ้านครหลวง โปรแกรมจะถามว่าใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้และลูกหนี้ในการรายงานภาษีหรือไม่ ให้ตอบว่า yes ค่ะ หลังจากนั้นในรายละเอียดการออกภาษี ให้พิมพ์คำว่าค่าไฟฟ้า และยอดเงินคือ 3,100 บาทค่ะ ประเภท 1 คือ VAT 7% นะคะ หลังจากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กลับมาที่เอกสารประกอบการลงบัญชี ให้เรากด F3 เพื่อทำรายการเพิ่ม เลือกกลุ่ม ใบส่งของทับใบกำกับภาษีวงเล็บสดนะคะ ประเภทเอกสารให้ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ เลือกไปที่ประเภทเอกสาร BU ค่ะ เล่มที่เอกสารอ้างอิงคือ 3895 ค่ะ จากนั้นในช่องเจ้าหนี้ให้ใส่จุดแล้ว Enter นะคะ เลือกไปที่บริษัท TOT ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าใช้รหัสเจ้าของเจ้าหนี้และลูกหนี้ในการรายงานภาษีหรือไม่ให้ตอบ Yes ค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่ยอดเงินที่ 3,895 ค่ะ ประเภท 1 นะคะ หลังจากนั้นให้กดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ เนื่องจากค่าโทรศัพท์เป็นค่าบริการ เราจึงต้องหักภาษี ณ ที่จ่ายไว้ 3% โดยการกดปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มรายการ เลือกกลุ่มของเอกสารเป็น PTAX 353 นะคะ ประเภทของเอกสารให้เราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ ให้เลือก SL ค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิงให้ใส่เลขเดียวกัน คือ 8980 เจ้าหนี้ให้ใส่จุดแล้ว Enter เลือกไปที่บริษัท TOT ค่ะ เงื่อนไขในการหักภาษีคือ 1 ตามมาตราใส่เลข 1 นะคะ ลงมาที่ประเภทเงินได้ ให้คีย์คำว่า ค่าโทรศัพท์ค่ะ จำนวนเงิน 1,200 บาทค่ะ หักที่ 3% นะคะ คือ 36 บาท เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกค่ะ และกดปุ่มออก Voucher ให้เราพิมพ์รายละเอียดนะคะ เป็นค่าน้ำประปา 2,100 บาท เดบิต แล้วก็หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกจากเมนูนะคะ และกดปุ่ม Escape อีกครั้งหนึ่ง กดปุ่ม Cancel เพื่อยกเลิกการเลือกเล่มเอกสารค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการบันทึกรายการวันที่ 28 มกราคมค่ะ